เป็นทางเท้าไปเลยด้านบนทำเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะ ถ้าขวามือตรงนี้ก็มี นะเพราะว่าเขามีสองชั้นอยู่แล้วนะคะก็เลยทำเป็นที่อยู่อาศัย
ดีจังเลยไม่รู้งี้มานั่ง พาเขาให้เขาพาไหว้พระทีเดียวจบเลย ที่วัดสวนตาลนะครับ จะมีบ่อน้ำทิพย์นะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ ทางเข้า ให้เฉพาะผู้ชายนะครับ เข้ามาชมได้ครับ ห้าม ยกเว้นผู้หญิงนะครับ
เป็นทางเท้าไปเลยด้านบนทำเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะ ถ้าขวามือตรงนี้ก็มี นะเพราะว่าเขามีสองชั้นอยู่แล้วนะคะก็เลยทำเป็นที่อยู่อาศัย